สิบห้า สิ่งอันเป็นที่สุดในชีวิต หนึ่ง ศัตรูตัวร้ายที่สุดในชีวิตคือตัวเราเอง ศัตรูภายนอกนั้นเข้าใจได้ง่าย ป้องกันได้ง่าย ตัวเราเองต่างหากที่ยากจะรู้จัก ยากจะเข้าใจ จัดการควบคุมได้ยาก เรามักหักห้ามความอยาก อารมณ์ ความโกรธครึ่งของตัวเองไม่ได้ ตนจึงกลายเป็นศัตรูแห่งตน สอง โรคร้ายที่สุดในชีวิตคือเห็นแก่ตัว เพราะเห็นแก่ตัวเราจึงไม่สามารถเปิดใจกว้าง ไม่สามารถก้าวหน้าสู่ความสำเร็จ ไม่สามารถยกตัวเองให้สูงขึ้น ดังนั้นเราจึงต้องใส่ใจดูแลตัวเอง นอกจากไม่เจ็บไม่ป่วยแล้ว ยังต้องรักษาโรคเห็นแก่ตัวทางใจด้วย สาม ความน่าเศร้าที่สุดในชีวิตคือความไม่รู้ ความน่าเศร้าที่สุดในชีวิตคือไม่รู้ ไม่รู้เหตุผลดีชั่ว ไม่อาจแยกแยะข้อเท็จจริง ไม่อาจแยกแยะความสัมพันธ์ระหว่างคน ไม่อาจเข้าใจผลบุญผลกรรมต่างๆ นี้คือความน่าเศร้าที่สุดในชีวิตคนเรา สี่ ความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตคือเห็นผิด ความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดคือเห็นผิด ก็คือมีความเข้าใจผิดทางความคิด มีความผิดเพี้ยนในการรับรู้ ไม่เพียงไม่รู้จักทำความเข้าใจ และแก้ไขด้วยตนเอง ยังถือตนว่าถูก นี่เป็นโรคร้ายที่เป็นกันมากของคนสมัยนี้ และน่ากลัวมาก ห้า ความล้มเหลวที่หนักหนาที่สุดในชีวิตคือ โอหัง คติมีว่า ถ่อมตนได้ผลประโยชน์ ล้นปรี่ พราวอดวาย คนคนหนึ่งหากโอหัง พยอง ถือดี ไม่ว่าเดินไปที่ไหนล้วนไม่เป็นที่ต้อนรับ ดังนั้นความเย่อหยิ่ง ความโอหังจึงเป็นความล้มเหลวที่หนักหนาที่สุดในชีวิต หก ความกลัดกลุ้มที่สุดในชีวิตคือความอยากได้ใคร่มี อะไรคือความเจ็บปวดที่สุด บางคนว่าความหิว บางคนว่าความรัก ที่จริงความเจ็บปวดกัดกลุ้มคือความอยาก เมื่อความอยากได้ใคร่มี ไม่ได้รับการตอบสนองก็เกิดทุกข์ เจ็ด ความหวั่นวิตกในที่สุดของชีวิต ก็คือความเป็นความตาย ยามเป็นแก่งแย่งชื่อเสียงราบยศ เจ้าคดฆ่าโกง เมื่อวันแห่งความไม่เที่ยงมาถึง ก็หวั่นกลัวว่าทุกอย่างจะหายวับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นหรือตาย ล้วนเต็มไปด้วยความหวั่นวิตก นี่คือความหวาดหวั่นที่สุดในชีวิต แปด ความเดือดร้อนที่สุดในชีวิตคือการว่าดีว่าร้าย มีคนกล่าวว่าที่ใดมีคนที่นั่นย่อมมีการว่าดีว่าร้าย เรื่องนี้ทำให้เราเดือดร้อน เราก็เพียงไม่สนใจคำซุบซิบนินทา ไม่ปล่อยข่าวว่าร้ายคน จะมาหาเรื่องกัดกุ้มไปใหญ่ เก้า คุณธรรมสูงสุดในชีวิตคือความเมตตา เรายอมไม่มีความสามารถ ไม่มีความรู้ แต่ต้องไม่ยอมให้ตัวเองไร้เมตตา ความมีเมตตาคือคุณธรรมที่แท้จริง สิบ ความกล้าที่สุดในชีวิตคือรับผิด เป็นคนต้องมีความกล้า ความกล้าไม่ใช่การไปชกต่อย ทะเลาะเบาะแว้ง เอารัดเอาเปรียบคนอื่น ความกล้าที่สุดคือกล้ารับผิด กล้าแก้ไขจึงเป็นผู้กล้าที่ยิ่งใหญ่ สิบเอ็ด การเก็บเกี่ยวที่อุดมที่สุดในชีวิตคือรู้เพียงพอ เราทุกคนล้วนหวังว่าตัวเองจะประสบผลสำเร็จ ได้เก็บเกี่ยวผลดี อะไรคือผลเก็บเกี่ยวที่อุดมที่สุด ก็คือรู้จักพอ ถ้าไม่รู้จักพอ ต่อให้นอนในสวรรค์ก็เหมือนอยู่ในนรก หากรู้จักพอ นรกก็เหมือนสวรรค์ สิบสอง พลังที่ใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตคือศรัทธา เรามักพูดกันว่าต้องพัฒนาแหล่งพลังของเรา ซึ่งย่อมไม่ใช่เหมืองแร่ในภูเขา อัญมณีใต้ทะเล แหล่งพลังที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตคือศรัทธาของเรา ในศรัทธามีสินทรัพย์ มีคุณธรรม มีสมบัติ สิบสาม การครอบครองสูงสุดในชีวิตคือรู้คุณ ใครมั่งมีที่สุด ใครยากไร้ที่สุด คนยากไร้คือคนที่มักคิดเอาเปรียบคนอื่น คนมั่งมีคือคนที่รู้คุณ มักคิดให้คนอื่น ดังนั้น ถ้าคนคนหนึ่งมีความรู้คุณ รู้จักให้ เขาก็จะเป็นผู้ที่ได้ครอบครองมากที่สุดในชีวิต สิบสี่ บุคลิกภาพที่งามที่สุดในชีวิตคือยอมรับ ว่ากันว่าเข้มงวดตัวเอง ผ่อนปลนคนอื่น เราควรโอบอ้อมยอมรับคนอื่นอย่างใจกว้าง ไม่ว่าคนอื่นจะดีต่อคุณหรือไม่ ล้วนควรให้ความเข้าใจและยอมรับ นี่คือคนที่มีบุคลิกภาพงามที่สุด สิบห้า ต้นทุนสูงสุดในชีวิตเราคือศักดิ์ศรี การที่คนเป็นคนได้ก็เพราะคนมีศักดิ์ศรี เพื่อศักดิ์ศรีเราสละได้ทุกอย่าง แต่เบื้องหน้าการทรมานและต้องเสียสละนั้น ก็ยังต้องคงศักดิ์ศรี ดังนั้นเราทุกคนต้องมีศักดิ์ศรี ต้องให้ค่ามัน ธำรงมันไว้ ขอขอบคุณบทแปลคุณวิภาดา_กิตติโกวิท เผยแพร่ Madmanbook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ